ครับแฟนเพจโคตรเลยนะครับ วันนี้เรามากินอาหารทะเลนะครับ นี่นะครับ มีเป็นปลาทอดจุ่มๆเนาะ นี่น่าจะเป็นปลาลักเนาะ อันนี้จะเป็น นี่ อันนี้เป็น กุ้งแดงสเปนปลาแซลมอนนะอันนี้เป็นทูน่านะครับยำทูน่า อันนี้เป็นปลาหมึก อันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะครับ อันนี้เป็นปลาหมึกยักษ์เนาะเขายำๆมาใช่ไหม แล้วก็มีกุ้งสดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นปลาอย่างนี้นะครับเขาเป็นรวมๆแล้วกินเป็นแบบเซตชาชบินะครับ เดี๋ยววันนี้จะชิมให้ดูนะ ในส่วนของ ปลาลัก อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นกุ้งแดงสเปนเนี่ยชอบมากเลยนะ เนื้อกุ้งอันนี้จะหวานมากนะเพื่อน ที่ตา กุ้งแดงสเปนนะ เป็นปลาทอดเนาะ ปลาเขาสดมากมีความแบบ นุ่ม เดี๋ยวมาชิมของส่วนของปลา ทูน่านะอันนี้เป็นปลาดิบทูน่าเนี่ย เขาไปทำเป็นสไตล์อิตาลีนะ แต่บอกเลยว่าปลาที่เนี่ยเขาจะสดแล้วมันจะหวาน อันนี้ก็เป็นของกุ้งเนาะ มีชีสมาให้ข้างๆนะ ที่จะอร่อยอูสเนาะแล้วก็กินกับ หวานมาก โอเคนะครับเดี๋ยวขอทานก่อนเดี๋ยวเราจะอันนี้เป็นแค่ส่วน ตัวแล้วนะครับเดี๋ยววางแล้วเราอาหารร้อนจะมาทีนะเขาชิม เดี๋ยวเจอกันที่อาหารร้อนอีกทีนะครับบ๊ายบาย นี่ก็เป็นบรรยากาศอย่างค่ำคืนนะครับเรากินอยู่บนภูเขานะวันนี้ ข้างหลังก็จะเป็นทะเลนะเพื่อนๆข้างหลังก็เป็นทะเลเนาะ บรรยากาศนั่งฟังเพลงเนาะ สบายๆริม วันนี้เราไม่กินเยอะนะ กินกุ้งเผาแล้วก็ปลาหมึกย่างแล้วก็ เป็นปลาเนาะเรากินประมาณนี้เนาะ ก็จะมีไวน์เนาะ
Hej Kissel.
สวัสดีครับ อาหารร้อนเราก็มาแล้วนะเพื่อนๆนี่เราสั่งเป็นปลาไปกิน fish เนี่ยไปกินน้ำ fish
Svärdfisk.
Swordfish มันจะเป็นปลาที่ปากยาวๆเนาะ
Grazie.
เป็นปลาแบบปากยาวๆเนาะ อันนี้เขาจะกินกับบีบมะนาวเนาะ ปลาที่มันปากยาวๆนะกินดิบก็อร่อยนะใช่ไหมเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะเนี่ยวันนี้คือส่วนท้องเลยนะ ส่วนท้องมันแบบน่าจะนุ่มนะ
Ah, perfecto.
อย่างนี้เลยนะเนี่ยส่วนท้องนะ เนื้อหวานหวานกัดแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ก็อร่อยนะ <laughs> พอดีวันนี้เป็นวันอังคารเนาะ ก็จะเป็นแบบปลาหมึกนั่นน่ะ
Mm. Ja.
ขออนุญาตกินหัวกุ้งนะกุ้งแดง
Prego, giovani.
หวานมากหัวกุ้ง
Ok, ok.
เดี๋ยวช่วย ดูขออนุญาตกินต่อเลยนะครับ ทางกล้องหิวแล้ว